สบายดีพี่น้องสบายดีเมิดสุผู้สุคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบกับน้องเปิ้ลสาวภูไทคือเก่าเด้อทุกคน สบายดีตอนเช้าๆเปิ้นก็ตื่นแต่เช้าๆพี่น้องเอ้ยตื่นมาเว้ากันว่าสิลงไปใส่บาตรพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็อืมแม่นเขาลงแล้วบ่ไปพี่น้องไปเต็มเครื่องใส่บาตรกันก่อนไป นี่พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นของแม่เฮาเพิ่นจัดเองแล้วเลยเพิ่นว่าเพิ่นสิจัดเองของเพิ่นก็มีขนมมีหมากไม้ไปซื้ออยู่ตลาดมื้อเช้า เอ้ย ซื้ออยู่ตลาดมื้อวานนี้พี่น้องอืมอันนี้ก็เป็นหมากไม้พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ขนม ซื้อเมื่อวานนี้ มาจากโรงเรียนแล้วแวะซื้ออุ๊ยข้าวสารอืมน้อยอีหลีเนาะแม่ครูเพิ่นหลายบัดนี้นะอืมเพิ่นสิใส่กระโตพี่น้องเอ้ยมันจั่งได้หลายๆขนมบ่พอดอกพี่น้องเอ้ยน่ะ มันน้อยเดียวนึงแต่แบบยาคูน่ะหลายแม่นประมาณสิบปลายองค์พู้นบ่เพิ่นสิไปซื้อขนมตื้มอีกพี่น้องไปซื้ออยู่ข้างบ้านนี้ นี่พี่น้องเปิ้นไปซื้อมาเลย ซื้อนมกับน้ำส้มมาตื้มวันนี้เราก็สิเอาขึ้นไปใส่อันกระตอของเราขันของเรานี่เครื่องปั้นบ้านเราพี่น้อง
นี่เด้อ
ตอนนี้ก็สาย แต่เปิ้นรู้สึกว่าขนมมันยังน้อยอยู่พี่น้องเอ้ยเปิ้นว่าสิไปซื้อขนมตื้มอีก เพราะว่ายาคูหลายองค์เด้ก็เลยต้องซื้อไปหลายๆ ใส่หลายๆหนักเด้พี่น้องหนัก อืม สิ้นกระบาดแข็งเนาะมัน แดดออกแล้ว เขาเจ้า เขาพากันลงแล้วบ่เนาะ พี่น้อง ซื้อขนมใส่ถุงส้มหนึ่ง ได้เงินน้อยปอนบาทหลายหลาย ไปลงวัดกันเลย กำลังเดินทางไปวัดพี่น้อง ขันดกโพดพี่น้องเอ้ยนักเด้ <laughs> อืม อืม วันนี้คนหลายอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ฮอดวัดแล้วทุกคน บรรยากาศพี่น้อง คนยังมาบ่หลายพี่น้องเอ้ย
บ่อยาก บ่อยากกิน
บอย กินหยัง หึ
โดกินดีโด
แซ่บบ่
แซ่บ
มีหยังคือกินแต่เช้าแท้ <laughs> อืม
อืม อ่า อืมช่วยหน่อยแม่
ตอนนี้เราก็กำลังสิป้อนบาตรเลยทุกคน
เดิน
จะโปกอันไหนเปิ้ล เปิ้ลจะโปกไป ข้าวกับเงินข้าวกับเงินแหละนี่ คือเวลาบ่อยมั้ย
โดย
ผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันตื่นแต่ โดย
ตอนนี้ก็เริ่มป้อนแล้วพี่น้องเอ้ยเริ่มจากทางพู้นก่อน มียาคูประมาณเจ็ดองค์นี่แหละ เพิ่นน่ะอยู่สุดท้ายหมู่เลยพี่น้องเอ้ย
แล้วก็ โอ้ มันก่อนมา
สุดท้ายท้ายสุด
แค่คุณภาพนะด้วยวาดที่นี่นี่ นะได้เป็นถือแบบนี้นะ
นี่ก็เป็นเครื่องป้อนบาตรของเรา
มายานะ
รกๆหนาๆแหน่หน่อยหนึ่ง
วาดเห็นซื้อเนี่ยไม่ได้เห็นเลย นะเฮ้ยมันยาตะกากวาดนี่มันตีมาเนาะ มูลง
มากยากระแต้มนะ
น้ำมันเต็มนะ
เพราะมันอยู่ในที่ดินนี่
วัดนี้ก็ไผสิไปเห็นให้กู ไผมึงสิมาก็มาบ่อยู่มาแล้ว เราอยู่พุ่นเลยสิเด้อว่ะ อืมที่เอาเอง เงินลือคืออะไรเท่านั้น เออเฮ้ย เสียสามสี่เจ้าหกเจ้า ถ้ามันนั้นนำน้ำยาลงมาก็เออน้ำยา ที่เป็นยามาป่านนี้ไม่ไง
นี่บังคับเลยยึดใส่ว่าโตเก่งเก่งเด้อเจ้า
ตอนนี้เพิ่นก็ใส่แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย ต่อไปก็หยาดน้ำ
เมื่อแล้วเนี่ยกูแบบนี้นะ มาคือตาเขาเนี่ยเป็นที่เห็นมันโม่มาแล้ว แต่ไปเฉียยาจึ๊บ
ตอนนี้ก็ป้อนบาตรแล้วแล้วพี่น้อง เฮากำลังสิมื้อตอนนี้กะ มื้อนี้ มื้อนี้ก็เฮาก็สิลัดมื้อทางพี่แล้วพี่น้องเอ้ยลัดมื้อทางหน้าพี่ เขาเจ้าก็กำลังสิปลูกมันพี่น้องเอ้ย น่ะ เขาก้นมาแล้วมองอันเปิ้นเคยขึ้นไปเบิ่งสวนมันนั่นกะ ตอนมาแล้วแล้วเราก็เมื่อเมื่อหากินข้าวหิวข้าวแล้วตอนนี้ มองนี้กะเขาเจ้าดูดไม้สิเฮ็ดบุญบ่ ตอนนี้เราก็มาฮอดเฮิรนแล้วพี่น้องเอ้ย หิวข้าวแห้งแล้วเปิ้นขอตัวไปหากินข้าวก่อนเด้อพี่น้อง กินข้าวแล้วกะสิหาซักเคิง ซักเคิงแล้วกะบางทีก็สิได้ไปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงส่ำนี้เด้อทุกคนฝากติดตาม กดไลค์รับชมเป็นกำลังใจให้เปิ้นแหน่เด้อ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย